ค่าสัมบูรณ์ อ่ะค่าสัมบูรณ์หมายถึงอะไร ค่าสมบูรณ์ให้พวกเรานึกถึงระยะทางระยะห่าง เนาะเหมือนถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวไหนก็ตามเนี่ยขับรถจากปากช่องไป ไปเที่ยวเหนือขึ้นเหนือลงใต้ไปทางตะวันออกไปทางตะวันตกไม่ว่าไปทางทิศใดก็ตาม ระยะทางเป็นอะไรเสมอครับ ระยะทางจะมีค่าเป็นอะไรเสมอ ระยะทางจะมีค่าเป็นบวกค่าเป็นบวกเสมอนะ โอเคปะจะมีค่าเป็นบวกเสมอไม่ใช่บอกว่าขึ้นเหนือไปไปเที่ยวเชียงใหม่เจ็ดร้อยกิโลเมตรเป็นบวกแต่ลงใต้ไปนครศรีธรรมราชเป็นลบมีไหม ระยะทางขับรถแล้วติดลบไม่มีนะครับงั้นอันเนี้ยค่าสมบูรณ์ก็เหมือนกับระยะทางระยะห่างนี่แหละแต่มันเป็นระยะห่างระหว่างอะไรครับระหว่างเลขตัวนั้นกับเลขศูนย์โอเคไหมงั้นจดสั้นๆง่ายๆค่าสมบูรณ์หมายถึง ระยะห่าง ของเลขจำนวนนั้น กับศูนย์ นะครับระยะห่างระหว่างเลขจำนวนนั้นน่ะกับศูนย์นะ ว่ามันห่างกันอยู่เท่าไหร่นะครับ อ่าดูเส้นจำนวน สมมติศูนย์คือตัวตรงกลางเนาะ โอเคปะ ครูต้นมีเลขลบห้าลบห้าน่าจะอยู่ฝั่งขวามือของศูนย์หรือซ้ายมือของศูนย์ครับ ลบห้าอยู่ฝั่งซ้ายมือใช่ปะ เลขห้าล่ะ ถ้าเลขห้าอยู่ขวาเนาะเอาเอาเลขห้าก่อน สมมุติเลขห้าอยู่ขวานะ อ่ะห้าห่างจากศูนย์เนี่ยเท่าไหร่ครับ ห้าห่างจากศูนย์กี่ช่อง มันก็ต้องมีช่องเล็กๆใช่ปะหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าอย่างนี้ถูกไหม <laughs> เขียนแล้วมันดันแคบไปหน่อย งั้นถ้านับช่องจริงๆมันต้องกี่ช่องครับ มันก็คือห้าช่องนะอ่าพอดีครูต้นวาดช่องเล็กอันนี้เล็กไปหน่อยนะงั้นอันเนี้ยมันห่างกันเนี่ยก็คือห่างจากศูนย์เนี่ยอยู่ห้านะครับ ห่างอยู่ห้านะโอเคปะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเลขลบห้าบ้าง ถ้าเป็นเลขลบห้าบ้างเอามาฝั่งซ้ายมือนี้บ้างลบห้า ลบห้ามันก็ต้องห่างจากศูนย์กี่ค่าเหมือนกันครับ ห้าเหมือนกันครับ นะงั้นระยะห่างอ่ะไม่ว่ามันจะอยู่ฝั่งซ้ายหรืออยู่ฝั่งขวาระยะห่างเป็นบวกเสมอโอเคไหม งั้นตอบง่ายๆครับก็ตอบจำนวนนั้นน่ะที่เป็นค่าบวกแค่นั้นเอง โอเคปะ งั้นข้อแรกค่าสมบูรณ์ของศูนย์ ศูนย์ห่างจากศูนย์ไหม ไม่ห่างอยู่ที่นั้นเลยยังอยู่ที่เดิมเลยก็ตอบเท่าไหร่เลยครับ ศูนย์แต่ถ้าค่าสมบูรณ์ของลบหนึ่ง ตอบเท่าไหร่ ตอบหนึ่งนะครับตอบหนึ่งเลยเนาะอ่าก็คือลบหนึ่งอยู่ห่างจากศูนย์อ่ะอยู่หนึ่งช่อง มันก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองก็เป็นบวกนะครับงั้นข้อนี้แบบฝึกหัดง่ายมากก็คือตัวไหนติดลบก็เอาลบออก ตัวไหนเป็นบวกอยู่แล้วก็ตอบตัวนั้นมาโอเคป่ะเก็ตไหม
A few moments later.
นะครับง่ายๆเนาะ อ่าข้อสามค่าสมบูรณ์หนึ่งก็คือ หนึ่งค่าสมบูรณ์ของลบสองก็คือ สองค่าสมบูรณ์ของสองก็ สองค่าสมบูรณ์ของลบสามคือ สามค่าสมบูรณ์ของสามคือ คือสี่เนาะอันนี้ก็คือสี่ด้วยแล้วนี้ก็คือ ห้า นะครับ ค่าสมบูรณ์อ่ะอันนี้ครูต้นเสริมไว้ให้ไม่รู้ว่าใครเรียนห้อง อี พี บ้างหรือเปล่านะครับเผื่อว่าเราเรียนห้อง อี พี เนาะค่าสมบูรณ์ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า absolute absolute นะ absolute เขียนแบบนี้ absolute A B S O L U T E absolute นะครับ ค่าสมบูรณ์นะสัญลักษณ์ เขาจะใช้เหมือนเป็นกั้นคอก สองข้างนี่แบบนี้ เป็นเหมือนกั้นคอกไม่ใช่วงเล็บนะเป็นเส้นตรงๆนี่แหละนะครับ นะอย่างเช่นสมมุติ absolute ของลบ a เงี้ยก็จะมีค่าเท่ากับ a นั่นเอง โอเคไหม นะ absolute ของลบ a ก็จะมีค่าเท่ากับ a ก็คือมันได้ค่าเป็นบวกเสมออะนะครับ โอเคอันนี้คือความหมายของคำว่าค่าสมบูรณ์นะ absolute นะครับ เอาลงไปแบบฝึกหัดที่แปดด้านล่างครับ อันนี้เขาให้เปรียบเทียบและมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับเติมเครื่องหมายก็ได้นะ มากกว่าก็เติมแบบเนี้ย น้อยกว่าก็เติมแบบนี้เท่ากับก็เติมแบบนี้นะครับเอาลองลุยดู ไม่ยากไม่ยาก ไม่เกินสองนาที
A few moments later.
สมบูรณ์ของห้าครับ มัน เท่ากันเนาะเท่ากับ อ่าเท่ากับเท่ากันเนาะต่อไปข้อสองค่าสมบูรณ์ของสิบกับค่าสมบูรณ์ของลบสิบก็ เท่ากัน จริงๆแบบฝึกหัดนี้ก็ดูง่ายๆก็คือดูแต่ตัวเลขเลย ถูกไหมเครื่องหมายลบเครื่องหมายบวกไม่ต้องไปดูนะดูแต่ตัวเลขเลย อันนี้ก็ค่าสมบูรณ์ของลบแปดกับลบสิบ อ่าอันนี้เติมอะไร น้อยหรือมาก น้อยหรือมากอ่ะ เอาไงแน่น้อยหรือมาก เอาเริ่มความความเห็นต่าง <laughs> ค่าสมบูรณ์ของลบแปดคือเท่าไหร่ก่อน ค่าสมบูรณ์ของลบแปดเนี่ยอันนี้เท่ากับแปดนะ ส่วนไอ้ค่าสมบูรณ์ของลบสิบเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับสิบงั้นแปดเป็นไงกว่าสิบ
น้อยกว่าเห็นไหมเดี๋ยว
น้อยกว่านะครับเออ โอเคป่ะ บอกแล้วว่าดูแต่ตัวเลขกับไอ้นี่ไปเลยไม่ต้องดูเครื่องหมายติดลบนะครับค่าสมบูรณ์ของลบสิบก็คือสิบค่าสมบูรณ์ของเก้าก็คือเก้า สิบเป็นไงกว่าเก้า มากกว่า ข้อห้าล่ะ มากหรือน้อย มากนะข้อหก น้อยยี่สิบน้อยกว่าสามสิบนะ ข้อที่เจ็ด น้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าน้อยกว่าสองร้อยยี่สิบห้าแน่ๆนะครับข้อที่แปด มากกว่าเพราะว่าแปดสิบสองมากกว่าแปดสิบนะครับข้อที่เก้า น้อยเพราะว่าห้าสิบหกน้อยกว่าหกสิบหกนะครับและก็ข้อที่สิบ แปดสิบห้าน้อยกว่าร้อยนะ อ้าวจบแบบนี้